เราอยู่บนรถ
กินกับหมูป่าทุเรียน
เราต้องไปรอดูตอนถึงแล้วนะ ก็ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาแล้วก็เป็นร้านอาหารนะจ๊ะ ก็จะเป็นส่วนต่างๆ แล้วก็จะมีที่นั่งแต่เราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบต้นกระบองเพชร ชื่อว่าร้านคาเฟ่แมวดำนะคะ มากันได้นะทุกคน นี่ก็จะจัดเป็นแบบสวนสวยงาม นี่มีต้นไม้น้อยๆแล้วก็มีที่นั่งมากมายนะคะ แบบว่าดูเป็นแบบธรรมชาติร่มรื่นมากนะคะทุกคน ไปดูปลากัน นั่นนะคะคือปลาสีดำสีทอง นี่นะจ๊ะก็จะมีคนแบบ ชื่อพี่บุตรเขามาเขาทำก๋วยเตี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าแล้วก็จะกินก๋วยเตี๋ยวกันกันนะจ๊ะเอามากินก๋วยเตี๋ยวอุ้ยมันจะไปลูกกันเองอร่อยมากร้อนร้อนอุ่นคอเลย ร้อนอ่ะ มาดูกันจ้าอะไรอ่ะ
อดีน้อย <laughs>
กูเหมียวมีคาเฟ่แมวดำนะคะ ก็จะมีแมวด้วย โอ๊ย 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 น้องไปไหนแล้วอ่ะ น้อง นี่น้อง เราให้น้องอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ น้องอยากเล่นผมเราอ่ะ น้องเจ็บหยุดรอเราลองอัพคลิปให้น้องกันจริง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 น้องจับไม่ได้ น้องน่าจะเหนื่อยนะคะ อุ๊ย น้องมาแล้วทุกคน อันนั้น เฮ้ย ก็ที่นี่นะคะมีแมวเยอะนะคะ ก็มาเล่นได้นะคะ แล้วก็มากินกาแฟอร่อยๆ มีเค้กอร่อยๆ วุ้นอร่อยๆนะคะ แล้วก็มีแมวตัวยักษ์ดำเป็นรูปปั้นอยู่ตรงไหนเอ่ย แล้วก็มีแบบ บรรยากาศด้านนอก ด้านใน ร้านอาหาร มากัน นะคะ บ๊ายบาย
ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ
In love เหรอลูก
อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง
in love
Lukkaw พาเพลิน บ๊ายบาย